สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fatty Party กับรายการ Fatty Talking นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยไปนะคะว่าทำไมคนอื่นถึงหายไปไหนวันนี้ ทุกคนมีธุระนะคะ ก็เลยฉายเดี่ยวในการสัมภาษณ์กับแขกรับเชิญของเรานะคะ ไม่รอช้าค่ะทุกคนไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่า คุณซีดีอะไร <laughs> สวัสดีค่ะคุณซีดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ผู้ชม อะไร ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
รู้จักหน่อยค่ะว่ามันเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนี่
สวัสดีค่ะชื่อซีดีค่ะ <laughs> อยู่เรียนอยู่ รามคำแหงปี3ค่ะจะจบแล้วรัฐศาสตร์ค่ะ
คณะอะไรคะเนี่ย นี่รัฐศาสตร์มีความรู้ในเรื่องของกฎหมาย
การเมืองค่ะการเมือง
การเมือง มีไหมความรู้อันนั้นอ่ะ
มี
อ๋อมีนะคะ เราเริ่มต้นกันเลยค่ะว่าทำไมถึงลดน้ำหนัก มันเกิดจากอะไรในการลดน้ำหนักครั้งนี้คุณ
อ๋อก็เกิดจากการที่ ไปเที่ยวแล้วเราก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้ว รู้สึกว่าถ่ายแล้วมัน ไม่สวยอ่ะมันแบบว่ามันตัวมันแน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแบบหาเสื้อผ้ายาก ใส่แล้วมันแน่นมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนนั้นคุณน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก63
คุณสูงเท่าไหร่63
สูง161
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับที่เราผ่านมาแต่
ใช่แต่ว่าแบบอ้วนไขมัน
แล้วก็บอกว่า ในการลดน้ำหนักของคุณใช้วิธีการอะไรในการลดน้ำหนักคะ มีคำว่า
ก็ จะใช้เป็นวิธี ออกกำลังกายกับคุมอาหารค่ะ
ทำยังไง แบบว่ามีสูตรไหมว่า IF ไหมหรือว่าคีโตหรือว่ากินยังไงหรือว่ากินคลีนหรือว่าอะไร
อ๋อ ก็จะเน้น กินเนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ยกับผัก จะไม่กินข้าวไม่กินของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตัดของทอดของหวานตัดพวกคาร์โบไฮเดรตออกไปเลย
ใช่ไม่กินของทอดไม่กินหวานใช่
ตัดคาร์บ แล้วก็ออกกำลังกายนี่คุณออกกำลังกายยังไงแบบว่า body weight หรือว่า cardio หรือว่าอะไร
ออกกำลังกายแบบ weight training แล้วก็ cardio ด้วยแต่ว่าจะเน้น weight มากกว่า
คุณมีท่าที่ชอบไหมแบบ squat หรือว่าอะไร
ก็ squat กับ sit up อะไรพวกเนี้ย
ทำให้ดูหน่อยได้ไหม
<laughs>
<laughs> อ๋อไม่ได้นะไม่ได้
อ่า
งั้นต่อไปคือตอนที่ลดน้ำหนักเนี่ยคุณมีอุปสรรคอะไรไหมในการลดแบบว่าเจอปัญหาอะไรไหมว่า ไม่อยากลดแล้วอะอะไรเงี้ย
อืมก็จะมีเป็นเรื่อง อยากผอมแต่ไม่อยากออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยมันแบบ
เข้าใจ
มันแบบเหงื่อออกแล้วมันก็แบบไม่อยากออกอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
แล้วจัดการกับ
อืม
อุปสรรคนั้นได้ยังไงคุณใช้อะไรจัดการ
ก็ ค่อยๆทำมัน แบบว่าค่อยๆออกกำลังกายทำแบบว่าให้ตัวเองรู้สึกดีอ่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นว่าเราติด เราก็อยากจะทำมันไปเรื่อยๆ
ติดออกกำลังกาย
อืมอืม
โอเคแล้วก็ จากการที่เราลดน้ำหนักของคุณน่ะน้ำหนักมันลดไปกี่กิโลในภายในกี่เดือน
ประมาณ10 11โลประมาณ
ใช้เวลากี่เดือนนะคะคุณ
ประมาณ2 เดือนกว่า
ตกเดือนละ5 โล
ๆเอออาทิตย์ละโลประมาณ
อาทิตย์ละโล ก็เยอะอยู่นะเป็นแบบไม่ได้รีบเร่งหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรื่อยๆแต่ว่าไม่โยโย่ใช่ไหมคุณวิธีเนี้ย
อืมไม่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 โยโย่
ตอนนี้คุณน้ำหนักเท่าไหร่ละ
ประมาณ51
แล้วจากการที่คุณลดน้ำหนักเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างว่ามีผลอะไรกับชีวิตของคุณบ้างไหม
อ๋อแบบว่าลดลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แบบว่าลดลงมีคนทักขึ้นว่าสวยขึ้นไหมหรือว่า สุขภาพดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมอืมมีคนทักว่าแบบเออผอมลง
ทักว่าผอมลง
อืม <chuckles>
อ๋อ แล้วผมก็มีคนทัก
ว่า
วันนั้นไปเดินตลาดไง
อืม
แล้วแม่ค้าทักเลย
ว่า
เอาปลากี่โล
<chuckles>
อะไรเนี่ย
ตลกเกิน
เอาดีๆเอาดีๆเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ หน้าเห็นได้ชัดเลยว่าลดลงแบบว่ากรอบหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็คนทักเออ
อ๋อ ทักว่า
สวัสดี
เอ้า
<chuckles>
มีมารยาทนี่
เออ ก็
อ่า
ทักว่าแบบว่าเออผอมลงตัวเล็กลงอืม
แล้วเรารู้สึกไงตอนนั้น
ก็ดีใจไง
ดีใจดีใจไงดีใจไง
ใช่ไหม อืมเฮ้
เย้
เย้
แล้วแบบเรื่องของสุขภาพคุณแบบว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไหมว่า
ก็จะเป็นการแบบว่าผิวก็ดีขึ้น
สิวเห็นปกติแบบว่าที่สัมภาษณ์มาสิวทุกคนไม่แทบไม่มีขึ้นเลยอย่างเงี้ยคุณเป็นไหม
อืม ก็เป็นนะมัน
แบบหน้ามันน้อยลงเงี้ย
เออ มันก็ดีขึ้น
แล้วคุณตัดพวกน้ำตาลด้วยไหมหรือว่าตัดแค่พวกคาร์บ
ตัดน้ำตาลด้วยอ๋อแบบไม่กินน้ำตาลเลย
เพราะว่าน้ำตาลเป็นตัวที่แบบทำให้แบบสิวขึ้นเนอะ
ใช่
ใช่ เอาเป็นว่าเรามาถามเรามาให้กำลังใจกับคนที่อยากลดน้ำหนักของคนที่ดูช่องเรากันดีกว่าว่าคุณอยากบอกอะไรพวกเขาในการลดน้ำหนักของคุณตอนนี้
ก็อยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายก่อนว่า
ตั้งเป้าหมายอย่างแรก
แบบอยากมีรูปร่างแบบไหนอยากลดน้ำหนักให้ได้เท่าไหร่ เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็ให้หาแรงบันดาลใจ แล้วพอหาแรงบันดาลใจก็ให้หาวิธีที่เราต้องการวิธีที่เราชอบ แล้วก็ค่อยๆทำมัน
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดูนางงามมากนะคะ แล้วก็ไปประกวดได้เลยนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้เราสัมภาษณ์จบแล้วเป็นการสัมภาษณ์ที่สั้นๆ แต่ว่าได้ความรู้ดีกว่า แล้วก็
อืม
แต่อยากจะบอกว่าอย่าลืมติดตามช่อง Fatty Party นะคะทุกคน เพราะว่าให้กดไลค์ตรงไหน
ตรงนี้
<laughs> แล้วก็กดแชร์
ตรงนี้
กด Subscribe อ่ะ
ตรงนี้
เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามช่อง Fatty Party
ช่องอะไร
อย่าลืมติดตามช่อง Fatty Party นะคะ
ปาร์ตี้
แล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ต่างๆของช่องของเรานะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็จบการสัมภาษณ์เป็นเท่านี้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะคุณดีๆอยู่นี้ได้ความรู้มากเลย บ๊ายบาย